กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สุกะโหลกกะล้านนะกว่ากระโปรง
FC ทุกท่านพี่น้อง
กระตุกนะบ่เนี่ย
เออใส่เนี่ยใส่กระตุกห้อง
อืมมาพ่อผ้าขาวพอดีพี่น้องเลยหาหนามาด้วยเอังเป็นยังคนหายยังบัดนี้
มันอันนั้นกับป่าเลย
โอ้ อีเดามึง
อันนั้นย่อยก็
อาฮิช่วย
มามตอนนี้ไปขิดอะไรอะไรสายตาเอื้อยอะนะมาหม่ำ
แง่นเฮ้ย
ไอ้อีอยากบ่แม่ไปกินได้ไหมเถา
แง่นเลย บ่
หามามา
ไก่
เออเพิ่นอยากไก่แต่หาเพิ่นจะนำมือตายสิไก่เพิ่น
ไก่ดีๆนี่นะ
บ่ดีกะตามห้องมันตายเลย
ไก่ดีๆบ่ อายายแป้หาหนามาดูบาทหนึ่งแคปเจอร์ก่อน เออ เออหนังเมืองวะสัน
นั่งเมืองเลยคือขึ้นมาแต่อันอันน่ะขึ้นมาแต่ท้ายอยากไปลมนี่ย่างแต่จะบอดเฮือน
มาเหยียบอยู่ในใจบัดนี้
นี่อยากจุป้าพูดวาน
บ่ได้ฆ่าบ่ฮะ
ค่ะแล้วเอาออกแล้ววาน
เอาออกได้แล้ว
ยาวสำได้นะ
เอาออกได้เจ้าพอบอกขวักกันขี้หูใช่แหละค้างไพ่น่ะเศร้าเลย
ไม่ย่าเติบและน้ำเตียว
อุ้ย
โอ้ย
หน้าแข็งเลย
เอาออกเองบอกคือไปออกอยู่ห้องหมอ
บ่นะออกเองมันอยู่ในพื้นนี่ค่ะ
สอดเลย
ชอดเกิบเลย
มันชอดเกิบ
สอดคือมาตีนอีก
ชอดเสร็จแล้ว
ป้าสอดลังตีนพี่
ดึงออกวาน
โหดโหดเกินอย่าแปรป้าพี่น้อง อย่าตั้งแต่หลุมจะสอบเทิง
กะมันออก กะมันออกเลยกะกะมันบออกยังว่าท่าน่ะมันเยื่องเนาะ
ประชาน่ะมันยังมันเบิดอะไร
โพ้นอยู่เพื่อนเพื่อนชื่อมาแต่ขนาดผม
ป้าเหยียบพื้นตีนสอดลังตีน
เหยียบอื่นนี่ให้เหยียบน้ำเนาะ
พูดหรือว่าไม่เท้า
อืมแม่มันยังเบ่งอยู่
อืม
เอียโคมโคม
อันน่ะมันเยื่องมาท่าย่านตายมันฆ่ามันกระดอน
โคมโคมเสียชีวิตบ่เนี่ย
เรื่องคนเสียชีวิตหรอ
นั่งเก่งอยู่
อืม
อืมเออขนาดนะ
มันเก่งนะ
เออน่ะมันเป็นหู
เรียบบอลบ่งผิดน้ำเหรอผิดอะเนาะ
รักบักมัมบ่จะไปน้ำเมื่อย
เออ
อืม อืม
ตามดีแล้วแบบนี้
ไอ้หม่ำไปเยี่ยงน้ำอยู่บ่
เอาไออีมาสู่เลยไอ้มัมก็ไปแหล้ว
โหมันแบ่งตับให้พ่อมันมันแพงพ่อมันเด้อ
เรื่อยได้ค่ะโอ้ยมาแล้วตอนนั้น
อ่า
เออมื้อนางสีโซฟีมือต้มไก่สู่พ่อแม่กิน
ไม่เห็ดบ่ได้เด้
แม่
อืม เอออันนี้นะมันก็เฮ็ดเป็นคือกันนะความแม่เฮ็ดได้มันก็บ่เฮ็ดเนาะเฮามีแม่เฮ็ดอยู่
ก็แม่น
มันแม่เฮ็ดบ่ได้ก็มันก็เบิ่งหั้นนี่นะ
น้ำมันเนี่ยเขาซื้อมาแต่ผู้แต่ทำหน้าแอน
มันมืดแล้วยังว่าอั่นไฟมันเปิดบ่ได้มันร้อนยังว่า
จะถามของงานเบิดเบิดวานนี่
ไปแบ่งเอามาทา
เบิด เนี่ยเมื่อไปแหละมื่นมาเฮือสิบงานบ่เอินไปแห่ข้าวแดง
บ่ได้แย่กันระบาดแล้วไปแย่
อืม
พ่อได้ให้เข้าเจ้าสิกิน
แซ่บๆสดๆเนาะ
อืม
พูน
ตอนเช้ามื้อวันที่เจ็ดก็ไปแย่ไปโพชีเมื่อพุ่นแหล้วโพชีนี่
อืม
ไปหลาดแล้ว
ต้มหวานได้เดียว
สวรรค์ห่ม
ต้มหวานกิน
โอ้ยเฮือนเฮือนกับเขา
เออ เป็นยังจัง
ผู้ได้นอนนอกนี่
เป็นยังจะกินหวานน่ะ
น้ำไม่ใหญ่เลยหน่อย
เป็นยังจะกินหวาน
ไม่เฉาจักเขาเจ็บหลังเจ็บหยังปวดไปเบิด
เออเจ็บสันหลัง
เออ
มันละจ้องแล้วก็ไปเบิด
โอ้แม่คือวิ่นหัวมึงๆวะ
มาเขาขี่รถไวเอื้อมออกแล้วแม่
โอ้พสิไปเอื้อมแนวใดอะนะมันวิ่นวึงๆพสิให้เฮาเอื้อมเว้าซำบ้าเลยแม่ใหญ่อันนี้
พี่ต้อยแหละ
เยี่ยม
มือไปล่างนะ
เป็นหาหิวนอนบ่ซั่นน่ะหรือมันเป็นนำหยัง
ระหว่างกูได้ได้พิษแน่คมน่ะ
อืมไปเพื่อน
ปิดให้แน่ ลูกหลา
ไปบอกจะมาเจาะอัน
จะกินหยังอะนะ
มาห้องอยู่นี่
ฮะ
จะกินหยังอะนะ
กินยังไงครับเอาแม่ขนุน
โอ้ย <laughs> ไม่ใหญ่ Ngeng เก็บแมงกะนูน
เก็บแมงขนุน
แม่แมงสร้างแม่บ่ทักร้านกันนะ
อะ อีหน่อย
ของเฮาเด้แม่แม่ต้นนะแม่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 ที่ตรงหัวจะนะแม่อันนี้นี่มันดิ้นลงเลยอยู่ศาลแล้วบ่เอี้ยแล้ว
จ้ะ มาแม่อี
มีเอาขี้ไก่ให้สะอาด
อืม
ฮะ
มีเอาขี้ไก่ให้สะอาด
เก็บมาขัวเฮ้ย
เดี๋ยวแม่น้องครูกินมากิน
เอากินเลยลงเลยนะ
เอาบ่ได้เมียไป
โอ้ย
ก็ที่ว่าลงมันออกได้
เฮ้ยบ่อนเฮาอันไปหาตอนนั้นนะจวดเป็นแผนอยู่ไปจังเลย
การทอนเอาไว้
ห่วยกูกับตอนนั้นกูก็มาม่วนแห้งอะลีเก็บจนขี้ข้านเก็บจนหนังเอาเกิบตีถิ่มมันเมื่อย
เอาไปเงี้ยงก็ได้อยู่บ่ทางบ้านน่ะ
โอ้ยพอได้กินอะเจาะไอแจะ
ก็จะกินอืมเพิ่งเพิ่งกับเบตง
แต่บ่ถึงขั้นว่าลาย
ไปเงี้ยงหรอกเอาไปเข้าไปเงี้ยง
นี่น่ะมา กูจงไว้ให้มึง
ได้ข้าวมามากินไว้เด้อ
ห่วย
เฮ้ยมามาได้ใกล้มีไรอันนี้
โอ้ถิ่มแล้วโหถิ่มไปใส่กระตาโหลดฉันซะเด้อ
ถึงตาเราไปเบิ่งเด้อ
อืมให้มาไป
เออให้มาไปกุ้มแหงกระตาโหลดก็หมุนจ้ะ
ให้มาไปขุด ไปหำเอาความใส่หัวอี
ใช้โคมนะ
อย่าเพิ่งย้ายให้จบคลิปนี้ซะก่อนหาวขนาดย้ายนี่พี่น้องเอ้ย
เพ่งไงแน่เอาโคมไปช่วยนี่
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้คือนางส่งกระทงอยู่เจ็บบ่
เราบ่เจ็บว่าเนี่ยมันปว วัดว่านี่นะ
เจ็บหลังปวดแอวหลังเจ็บหลังปวดแอวก็เจ็บ
ปวดไปเบิด
ความบ่ปวดไม่ได้เนาะแม่
หืมอืม
แม่เพิ่นตัดพื้นเนาะแม่เนาะ
เออ
ตัดพื้นแบกพื้นลงเตา
บ่ ก็ว่านี่นะมันหมดแดงครบมันมามาออกห้อนมาเข้ากันมาคืนนะโอ้ยนอนควงคือโดนผู้คืน
ยากับมีอันทันเลย
<laughs> ผู้เดียว
อยู่ไสน่ะ
คือโดนแหละ
พาไปนอนขวงยังน่ะ
ห่วยมันจังเย็นมันห้อน
มันเหาะ
มันออกห้อนออกลน
ไปปูสาดนอนอยู่พู
โอ้ย
อืมพอดีบ่ฮะ
บ่ได้ซื้อแป้งเย็นมาโผมาอาบตัวเองบ่ซั่นนะ
โอ้ยเย็นมากับพ่อ
ไก่แม่ไก่
พ่อบัดนี้ บีบ
ไก่มันไก่ใหญ่
อืม
มักมัมเอาเด้อฮัมไข่โคมนะ
ไก่อย่าถึง มอด
แล้วไปโง่เหมือนกัน
อืมถูก
ซื้อหัวช่องร้อยหาชิปตายแค่ดิ
เห็นว่าพี่น้องเอ้ยแต่เก่ามายามใดบ่เคยเห็นนั่นยายแปรว่าเจ็บบ่ปวดจักเทื่อมาคราวนี้นั่งเมืองสองมื้อแล้วว่าซั่น
ย่างผัดชวนกูได้
แอวก็เจ็บหลังก็เจ็บว่าซั่นมีแต่บ่อนเจ็บว่าซั่น
บอนปวดไปเบิด
เออ มนุษย์อืมเห็นว่าเนาะพี่น้องมาอันมนุษย์หินมนุษย์เหล็กสิทนได้ สุดท้ายก็มีรายการเจ็บ
นั่นแล้วพอเฒ่าโตว่ามันจังได้นั่งอยู่เมืองแนวว่าซั่น
ไป ลง
เออ
อืม
เออไปจะไปเจออะไร
บัวไปอันนี้จังบ่ได้ไปจักเทื่อว่าซั่น
เออว่าก็สิได้ยินดอกเธอเจ็บนี่แหละพัดแต่มาถ่ายคลิปเฮ้ยเอ้ย
มันปวดปวดเอาลองจังด้วย
ฮะ
เออก็ได้
กินกินหวานใช่ป่ะนะกินแล้วมันเศร้าบอกกับเจ้าอะ
บ่มันเฮาอันอันน่ะมันเกี่ยวแก่กับมุดลูกเฮาอยู่ต่ำนี่
เออ
อันกินและหวานมันไม่แห้งแน่
ไปบ้า
อืมเจ็บมดลูกน้ำ
กินประจำกว่า
เจ็บมดลูกน้ำบ่
บ่แต่เก่าก็เฮาก่อนปีนั่นน่ะ ปีโควิดมาน่ะเฮาไปทางก่อนเอาใหม่ที่บ้าน
เอา เสียงมา
ฟื้นมาเต้นว่าท้องนอนอะไรโจมมามาต้มกินหวานแล้วบัดไข่
เออ
เออ จะไปก้มเฮ็ดเวียกเด้
ไม่ยิ่งเห็ดเวียก
มันยิ่งเฮ็ดเวียกหนักเนาะพี่น้องมันก็
จักแล้วใส่จอกนี่บ่
มันก็สิไปทางผายมุด
หึ
เอามาเนี่ยจอกนะโอใหญ่นะ
ลูกมุดเต้าหั่นแหละ
โอ้ยมันข้าวตัวนี้มันทำเย็นบายอะไรน้ำเจ้าฮะ
เออ
จอกหวาน
เอาไปเดี๋ยวบ่จอกหวานได้ตัวนี้นะ
จอกวาน
บางว่ากันเทออก
มามาสิมาถ่ายนี่
หืม
ถ่ายล่างเอา
ฮะ
จอกกับเพื่อนเพื่อนมีสองอันนี่แหละ
อ่ะ
บ้านั่งอยู่ห่างเอาออกมาเลยใส่เดี๋ยวมันมุมมาสิละ
เอาเอา
อืมจอกหวานพี่น้อง กินห่วมกันบ่ได้ ต้องล้าง
มัม
นั่งเขาบอกมาส่งเลยลูกป้าเอง ไปกินน้ำสางแล้วกินบ่แล้ว
ทำทางทุ่งก็ได้ไม่ได้เฮ็ดเลยปัตตานีบ่ออกเลยนี่
อืม ไปแก่รถสั่งไว้ประเด็ก
เขาจะกวาดจะบ่
ใครอยู่จะไปกินก็ใครอยู่เด้อันนี้คุ้นๆนี่มันขึ้น
มากินนี่คือเมนที่ชี
ยาย Ngưng น่ะพี่น้องไพ่ไพ่สิแตบมานํอีกจังว่าเพิ่นว่าข้างก้นท่วงนานโอ้ยเขาสิว่าอีได้เงิงสิไปเบิ่งหมอลำเรื่องทั้งใดเด้เพิ่นว่าข้างคนเอิ้นถามกูก็สิตอบว่าไปเบิ่งหมอลำเรื่องบ้านอีซีเพิ่นว่าโอ้ยว่าอีนายพี่บ้าเอ้ยว่าไพ่กระแตบกันอันเดียวกันกับกระแตบแป้นเบิ่งหมอลำเรื่องพี่น้องค่ะเด้นะ
คนน้อยนะ
ฮะบ่คล้องก็ได้ทั้งกลางค่ำกลางเว้นกลางคืนมันบ่เคยหายดอก
นี่
กลางคืนนี่ซ้ำ
แม่มือซิบคำอยู่บ่มาเบิ่งบ่
พอพอจะดึงลงไร กลับเอาเลยเว้ย
สิมาได้จังไดเนาะ
ไปบัดนี้
สิมาเอาไปแหละ
ส่งทางน่ะ
อืม
ได้เลยคู่
วันที่สี่
บ่ป้าบักอันแหล่มันก็บ่อยากไปติ
เจ็ดตึก
เพื่อมีการมีงาน
หมอ ก็ว่าอาเต้งว่าให้ไปพร้อมกันนั่นแหละไปไปจากเมื่อบ้านนี่โจการโอ้
มันว่ามัน
โอ้ยมันสายแต่จะเป็นนายเฮาเนาะ
มันแล้วไปจากไฟน้ำลังอะมันยาก
กูก็ดีใจนะมึงเฮ้ยมือใกล้หม้อจ่อเขามาเลยมึงสิได้ไปเหตุการณ์เหตุงานสักทีเดี๋ยวมีเงินเก็บเงินกอบนะหมู่
ไปช่วงช่วงเขาอัน มาเอา ไปไป ไปลงทงคุณซีพาป้าลงทง
อ่ะพาเด็กไปห้างเป็ดนะ
มันยังแปลงโคมให้ป้าอย่างลงก่อนโลดเราดุดันไม่เกรงใจใครอีกดอกยี่เงิงเดี๋ยวเราไปเลยบ่
ยามนี่มันร้านนี่หลายเลยบ่ยามนี่
ฮะ
ถือว่ายามนี่นะ
หามกระปุกพี่
ที่ไหนนะ
เออ
ลายบ่
แต่ว่ายามนี่มีหลายเลยบ่บ่ได้ยาม
ยามมีได้คนเยี่ยงลายภาษาเว้ย
มา
เออคนหลังลงถงนะยามนี่
แต่เก่ามันคือ
หมอยังก่อนน่ะอยู่หัวบ่นอนน่ะ
ฮะจักจังหมอยัง
หมอต้มไก่ป้าถ้าเกิดเล็กกระปูรุดนะพี่น้องขวามลงมาเสนาผู้นอนเบิ่ง
โอ้ยยังคือกล้ามาไว้นี่เหรอ
พ่ออีสีนะฮะ
ว้าย
นี่มาไว้นี่ปาดโธ่
มันฮ้อน
มันทอดเอากระตู้บ่ได้
เออ มันฮ้อนป้า
โอ้ยเขาตั้งไว้ก็แล้วให้สิเป็นเรื่องอาบน้ำมันเลย
เอาออกลูกเอาขามันนะบ่ใส่ก็ได้
ไว้นี่ นี่ เย็นได้เอาเข้า
น้าไปยังตุกน้ำนะ
ว่าโดนนะ
ตาย
ห่วยว่าโดนน่ะก็ลวกเจ้าคักแน่รู้แล้ว <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยล่ากับพี่น้องลงถงลงถาก่อนสบายดีพี่น้อง。